I know I would be nothing without you.
สวัสดีค่ะ ผึ้งดีฟู้ดฟาร์มค่ะ พบกันที่ช่อง Mango Farm Family เย้ ค่ะวันนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผึ้งอยากพาทุกคนมาทานมะม่วงค่ะ วันนี้มะม่วงที่ผึ้งพามาแนะนำให้ทุกคนรู้จัก จริงๆ ทุกคนน่าจะรู้จักมะม่วงพันธุ์นี้นะคะ ก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ นี่ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้ number four นะคะ หรือว่าน้ำดอกไม้เบอร์สี่ หรือว่าน้ำดอกไม้เขียวนะคะ แต่ว่าลักษณะผลตอนนี้เริ่มสี สีเหลืองอมเขียวนิดๆนะคะ ก็คือแก่จัดละ แล้วก็ที่เขาสีแบบนี้เพราะว่าเพิ่งเอาถุงคาร์บอนมาห่อให้เขา ลักษณะเขาก็จะออกเหลืองๆนะคะ ดู ถ้าดูผิวเผินก็จะมองว่าเหมือนน้ำดอกไม้สีทองเลยนะคะ แต่จริงๆคือเป็นน้ำดอกไม้ number four นะคะ ค่ะ วันนี้ก็คือเพิ่งอยากพาทุกคนมาแนะนำการกินมะม่วงน้ำดอกไม้แบบดิบห่าม กินแบบไม่สุกนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องกินมะม่วงน้ำดอกไม้แบบสุกนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะเป็นโรคเบาหวานไม่สามารถทานผลไม้ที่มีรสหวานได้เยอะ ดังนั้นเนี่ย ผึ้งเลยอยากแนะนำให้ทุกคนลองทานมะม่วงน้ำดอกไม้แบบแก่จัดห่าม ประมาณความสุกความแก่อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รสชาติของเขาจะไม่เปรี้ยวมาก จะออกมันๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เวลาเราปอกออกมาแล้วลักษณะสีเขาจะออกเหลืองๆ อมเหลืองนิดๆนะคะทุกคน มีเปรี้ยวนิดๆอ่ะ คือแบบสำหรับใครที่อยากกินมะม่วงแต่แบบกลัวน้ำตาลขึ้นนะคะ แนะนำให้กินมะม่วงที่แก่จัดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป รับรองอร่อยถูกใจแน่นอนแน่นอนค่ะทุกคน ก็คือมันจะไม่ไม่เปรี้ยวมากนะคะ ทานเปล่าๆได้เลย หรือถ้าใครมีน้ำจิ้มแบบนี้นะคะ น้ำจิ้มมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ ก็จัดเลยค่ะ สำหรับใครที่ทานหวานได้ไม่มากก็ให้ทานแต่น้อยๆนะคะ ทุกคนสำหรับที่ถ้าใครต้องการแบบทานคู่กับน้ำจิ้มนะคะ อย่าทานเยอะนะคะ เดี๋ยวเบาหวานขึ้น อืม อร่อยมากค่ะ <laughs> ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ เป็นการแนะนำนะคะ ให้ทุกคนดูว่ามะม่วงน้ำดอกไม้ไม่ว่าจะเป็น number four น้ำดอกไม้เบอร์สี่ หรือน้ำดอกไม้เขียวนะคะ เราสามารถทานแบบแก่จัดได้นะคะ โดยที่ดูดูผิวนะคะ เขาจะมีกระเล็กๆนะคะ เนี่ยกระเล็กๆแบบนี้คือแก่จัดแล้ว แล้วเนื้อข้างในอ่ะจะออกเหลืองๆนะคะ อย่างนี้เหลืองๆแบบนี้ เนี่ยคือกินอร่อยไม่เปรี้ยวมากนะคะ หรือถ้าใครชอบให้มีรสนิดนึง หวานอมเปรี้ยวมีเผ็ด มีกุ้งด้วย <laughs> ก็ทำน้ำปลาหวานกินด้วยก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่เพจ D Food Farm ของพึ่งด้วย แล้วก็ที่ช่องของพึ่งด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby.